สอนเขาว่า อะไรที่อยู่ในสังคมเนี่ยที่มันเป็นเกี่ยวกับสื่อออนไลน์เนี่ยมันมีทั้งดาบสองคมแล้วก็พยายามหาสื่อหาอะไรให้เขาได้เรียนรู้เพราะว่าในเรื่องของกฎหมายอะไรเงี้ยครับเรายังห่างไกลมากในเรื่องที่จะสร้างความเข้าใจเอาง่ายๆเลยแค่ว่ากฎของโรงเรียนระเบียบของโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยหรืออะไรเงี้ยเด็กๆเรายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้เพราะฉะนั้นเราอย่าไปพูดถึงระเบียบหรือกฎอะไรที่มันกว้างไปกว่านี้อันนี้เราพูดในถึงมุมเด็กโดยทั่วไปไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่เข้าใจเลยนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าในมุมของเด็กที่มีความต้องการพิเศษเนี่ย หลายๆอย่างต้องทำการบ้านหนักเพราะถ้าเราจัดกลุ่มแล้วเนี่ยเด็กที่มีปัญหาก็คือน่าจะเป็นของบกพร่องทางการได้ยินใช่ไหมครับวีลแชร์ตาบอดถูกไหมครับหรือบกพร่องทางการเรียนรู้คือ LD อันเนี้ยที่พอจะแล้วก็สติปัญญาที่เป็น High Function เนี่ยอันเนี้ยพอได้แต่ถ้าเป็นออทิสติกหรืออะไรที่มันซ้ำซ้อนอะไรมากกว่านี้เราอาจจะไม่ต้องไปอันนี้เขาได้เพราะว่ามันอยู่ที่การพัฒนาการตัวเขาถูกไหมครับแต่ถ้ามองในมุมของคุณครูเนี่ยมองก็อยากให้คุณครูทุกคนเนี่ยตระหนักแล้วมันเริ่มต้นที่จะบอกคือเครื่องรับเราก็เคยเสมือนแม่พิมพ์พ่อพิมพ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูอยากจะให้เด็กเป็นยังไงในเรื่องของพวกนี้มันต้องเริ่มที่คุณครูเข้าใจก่อน ถ้าวันนี้คุณครูยังเล่น Facebook แล้วก็ต้องการยอดไลค์ต้องการยอดแชร์ยังไปเล่น TikTok แล้วสวมชุดเครื่องแบบอย่างที่เขาพูดกันคือมันไม่ผิดไม่ว่ามันไม่ผิดแต่มันต้องตระหนักรู้ว่า ควรหรือไม่ควร กาลเทศะใช่ไหมคือถ้าต้องการว่าอย่างบางโรงเรียนเนี่ยเอาเด็กมาเต้นด้วยอันนี้แบงค์เห็นด้วยเพราะรู้สึกว่ามันส่งเสริมให้เด็กรู้สึกกล้าแสดงออกบางครอบครัวเนี่ยเอาพ่อแม่มาเล่น TikTok ด้วยมันทำให้เห็นว่าถ้าเทียบกับ10 ปีก่อนเราอายนะที่จะโชว์พ่อแม่แต่ปัจจุบันพ่อแม่มามีส่วนร่วมกลายเป็นว่าจากครอบครัวที่ห่างกันมาเล่น TikTok ด้วยกันอันนี้โอเคแต่ต้องการยอดไลค์ยอดแชร์แล้วเด็กหูหนวกของเราเนี่ยพอเห็นสื่อที่อาจารย์บอกอ่ะพอเขาใส่ชุดนักศึกษาเต้นได้ตัวเองก็พยายามละพยายามที่จะใส่ชุดรัดรูปพยายามที่จะแต่งตัวแต่งหน้าเพื่อที่จะไปเล่น TikTok ต้องการยอดไลค์เราจะต้องมานั่งทำความเข้าใจอีกซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ผิด เพราะเนื่องจากว่าเพื่อนที่เต้นอยู่เด็กปกติเนี่ยไม่ผิดแล้วทำไมเขาถึงผิดเนี่ยคนเป็นครูเนี่ยก็ถึงกับสะดุดว่าเอ๊ะ มันไม่ผิดมันแล้วมันผิดตรงไหน แล้วถ้าบอกว่ามันไม่เหมาะเนี่ยมันไม่เหมาะอะไรเขาบอกเขาก็แต่งตัวเรียบร้อยนะ ซึ่งในเด็กหูหนวกเนี่ยอะไรที่เป็น นามธรรมที่มันไม่ได้ชัดเจนออกมาเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจเลยว่ามันไม่เหมาะนอกจากจะว่าใส่เสื้อสายเดี่ยวไปเต้นเนี่ยเขาก็จะโอเคแล้วเขาก็ยังถามเราว่าเอ้าแล้วครูแบงค์ไม่ไปเต้นด้วยเหรอทำไมไม่ใส่ชุดเราก็บอกว่ามันไม่เหมาะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือเครื่องรับแหละคุณครูเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างก่อนต้องทำตัวอย่างที่ดีก่อนโพสอะไรไปก็ต้องคิดเพราะว่าครูอะไรแล้วแต่เนี่ยโอ้ยังมีครูหน้าตาดีครูอะไรเงี้ยมันหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การเป็นครูเนี่ยมันเป็นตลอด 24 ชั่วโมงอะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆเขาก็จะดูเราเป็นแบบอย่างเพราะฉะนั้นอยากให้คุณครูช่วยกัน ปกป้องสถาบันของเราด้วยปกป้องในสิ่งที่เราเป็นครูแล้วก็เพราะสิ่งนั้นเนี่ยบางทีอย่างที่บอกฮะพุทธมณฑลไม่จำเป็นต้องทำการสอนแต่ให้เด็กซึมซับมันถ้าวันหนึ่งก็คือถ้าคุณครูเป็นแบบอย่างที่ดีบุคลากรเป็นแบบอย่างที่ดีแบงค์เชื่อว่าเด็กๆที่บกพร่องหรือเด็กๆที่พิการเด็กๆที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเขาก็จะเลียนแบบคุณครูแม้กระทั่งทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นลูกเราในช่วงวัยเรียนรู้เห็นไหมฮะแม่แต่งสวยก็อยากแต่งสวยแม่พูดคำหยาบพ่อพูดคำหยาบก็ติดไปไม่ว่าจะต่อให้อายุเท่าไหร่พฤติกรรมการเลียนแบบสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยก็คงยังมีอยู่เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเรื่องนี้ให้แม่พิมพ์พ่อพิมพ์เนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีก่อนครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์แบงค์นะคะ จริงๆข้อมูลจากอาจารย์นี่ต่อยอดไปเป็นสัมมนา <laughs> ครั้งต่อไปได้อีกนะ จริงๆมีข้อมูลที่คุยกันได้อีกนะคะ เป็นคำถามจากคุณอังกูลเนาะ ก็คือจริงๆแล้วคุณอังกูลถามมาว่าวิธีการรับมือ รวมถึงจัดการต่อเหตุการณ์เด็กพิเศษกลั่นแกล้งเด็กพิเศษด้วยกันสำหรับนักเรียนเนี่ย ครูและผู้ปกครองมี วิธีการอย่างไรบ้างจริงๆแพรว่าของอาจารย์แบงก์ก็ตอบไปส่วนหนึ่งแล้วเหมือนกันเนาะว่าจริงๆมันก็
ใช่
เนาะมันคิดช่วยกันอ่ะมันเกิดจากการแบบ
ทุกๆฝ่ายต้องร่วมมือ
ทุกๆฝ่ายใช่ค่ะงั้นขอไปที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิมลทิพย์ด้วยค่ะในเรื่องของการป้องกันค่ะอาจารย์เชิญต่อเลยค่ะ
จริงๆแล้วถ้าครอบครัวมันแน่นกันอะ
ค่ะ
หรือว่าครูกับศิษย์แน่นกันเนี่ย
ค่ะ
คือการป้องกันมันไล่ป้องกันมันอาจจะยาก
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันแน่นปั๊บมีอะไรที่แบบว่า ผิดไปจากปกติเนี่ย ความสนิทสนมความสัมพันธภาพที่ดีเนี่ยมันจะรู้ทันที
อืม
แล้วมันจะช้อนทัน
ค่ะ
ไม่ว่าครูกับศิษย์หรือว่าครอบครัวก็ตาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่และครูมีหน้าที่ ดูแลให้มันเป็นปกติ ใกล้ชิดเข้าไว้ค่ะ จับให้ได้ว่าความปกติของเด็กคนนี้อยู่ตรงไหน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอะไรที่ไม่ปกติเครื่องรับมันจะดีเทคได้เฮ้ยมีเหตุการณ์ไม่ปกติแล้วล่ะ เมื่อนั้นก็เข้าไปช้อนเป็นเคส by เคสมันไม่มีสูตรสำเร็จว่าต้องทำอย่างนี้1 2 3 4มันไม่มี
ค่ะ
แต่มันคือเข้าไปแล้วก็ นะคะช้อนตามเคสตามสถานการณ์บนเหตุการณ์ต่อให้ไม่ใช่เรื่องไซเบอร์บูลลี่หรือบูลลี่อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้
ค่ะ
ความที่ผิดปกติไปของคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าสัมพันธ์ดีพอเราก็จะจัดการได้หมดนะคะ
ขอบพระคุณค่ะไปท่านอาจารย์ พันทิพย์ได้เลยค่ะ
คือเวลาที่ลูกๆเล่นโทรศัพท์มือถือ นะเดี๋ยวนี้บางที คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้สนใจ ก็ปล่อยลูกเล่นไป
ค่ะ
เหมือนกับว่า พยายามจะไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวนะครับแต่บางครั้งเนี่ยการที่เราปล่อยให้เขาอยู่บนโลกออนไลน์ตลอดเวลาโดยที่ไม่สังเกตเลยเนี่ย ผมว่าจริงๆอันเนี้ยมันอันตรายเหมือนกัน นะครับเราอาจจะไม่ได้เข้าไป หยิบโทรศัพท์ลูกมาดูหรอกว่าเขาคุยอะไรกันแต่ผมว่าเราอากัปกิริยาที่มันเกิดขึ้นน่ะมันจะสังเกตได้เฮ้ยทำไมเขาต้องหลบไปคุยนานมากโดยที่ไม่เจอหน้าพ่อแม่
ค่ะ
คือบางครอบครัวเนี่ยปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นเรื่องปกติ อันเนี้ยไม่ควรนะฮะ ควรจะให้ คือควรให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นเรื่องคือเป็นสิ่งปกติในครอบครัวก็จริง คือสามารถพกติดตัวได้ สามารถจะรับโทรศัพท์เพื่อที่จะคุยกับเพื่อนในขณะที่ยังมีคนอื่นในห้องก็อยู่ร่วมด้วยก็ได้นะครับ คือให้มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามโทรศัพท์มือถือกลายเป็นเรื่องไม่ปกติ เป็นอุปกรณ์ที่ต้องหลบต้องซ่อนเนี่ย เวลาที่จะสื่อสารกันเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเกิดปัญหาละนะครับ เพราะว่าการที่เขาจะแชทคุยกับใครหรือว่าจะทำอะไรบนโลกออนไลน์เนี่ย มันไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว ถ้าเกิดเขาไม่เปิดโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าไปอยู่ใน Facebook เดียวกับเขา ซึ่งปกติไม่มีเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะนะ เด็กก็ไม่ให้พ่อแม่เข้าไปอยู่อยู่แล้ว
ไม่เป็นเฟรน
นะครับ เขาไม่รับเป็น friend อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราดูจากภายนอกอย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะ คือถ้าความเหนียวแน่นของครอบครัว ดีอยู่ นะครับ แล้วก็ผมจะเรียนอันนึงคือว่าอย่ามองว่าโทรศัพท์มือถือเป็นอุปกรณ์ อันเลวร้ายที่จะทำให้ลูกของเขาเสียคน มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ มันอยู่ตรงที่ว่าความสัมพันธภาพในครอบครัว หรือว่าในกลุ่มสังคมมากกว่า ขณะอาจารย์ท่านยังบอกว่าเพื่อน ที่อยู่ในห้องเดียวกันก็ยังช่วยกันระหว่างเด็กธรรมดากับเด็กพิเศษเนี่ย เพราะว่าเขาจะต้องจบไปด้วยกันเนี่ย แสดงว่าสัมพันธภาพในห้องเขาดี ในสังคมเขาดีนะครับ แต่ถ้าสัมพันธภาพในครอบครัวไม่ดีกับลูกๆเนี่ย คุณพ่อก็ มองสื่อออนไลน์มองเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำหรับ คนทำไม่ดี นะครับ คุณลูกก็จะหนี แต่วิธีการหนีเนี่ยมันไม่ได้เดินหนีไง เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมืออีกอันนึง ก็คือโทรศัพท์นี่แหละที่สามารถจะสื่อสารคนภายนอกได้ และตรงนี้จะเป็นช่องโหว่ให้คนภายนอกซึ่งเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ประสงค์ดีเนี่ยเข้ามานะครับ ดังนั้น คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นห่วงเรื่องนี้ว่าจะรับมือยังไงเนี่ยผมว่าจริงๆความรักในครอบครัวมันสำคัญมาก ความเอาใจใส่นะครับ ใส่ใจทุกเรื่องครับ ลูกจะทำอะไร ลูกจะเล่นโซเชียล จะ TikTok จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็ต้องเข้าไปมีส่วนที่จะอาจจะร่วมทำกิจกรรมด้วยก็ได้นะครับทำให้ลูกบรรดาลูกๆเนี่ยไม่รู้สึกว่า พ่ออยู่อีกโลกหนึ่งแม่อยู่อีกโลกหนึ่งนะ แล้วเขาอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้เทคโนโลยีเนี่ยบางทีมันจะแบ่งคนนะ จริงๆอย่างคนรุ่นผมรุ่นอาจารย์เนี่ยเป็นผู้อพยพนะ อพยพมาจากยุคเก่าๆยุคอนาล็อก เรากำลังเรียนรู้ยุคดิจิตอลอยู่ตอนนี้ แต่เด็กสมัยนี้เขาเกิดมาบนยุคดิจิตอลเลย ฉะนั้นเราอยู่คนละยุคกัน ฉะนั้นเราต้องปรับตัวนะผู้ใหญ่นะเรียนคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าคุณพ่อแม่ต้องปรับตัว เข้าหาลูกในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับ อย่าเพียงแค่ว่า กลัวลูกไม่มีแท็บเล็ตกลัวลูกไม่มีมือถือก็หยิบยื่นให้ แล้วก็จบแค่นั้น แล้วสุดท้ายก็ถามว่าทำไมพอยื่นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แล้วทำไมลูกมีปัญหา มันไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีแต่มันอยู่ ที่ความเข้าใจระหว่างคนในสังคมเดียวกันนะครับ
ขอบพระคุณข้อมูลของจากอาจารย์ทั้ง3ท่านเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้มีคำถามจากทางผู้ร่วมสัมมนาอันนี้เขา เมนชั่นมาเลยว่าเป็นอาจารย์วิมลทิพย์นะคะขอในคำถามก็คือถ้าเด็กพิเศษเนี่ยถูกแกล้งคุณพ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูเนี่ยจะมีวิธีการสอนเด็กที่ถูกแกล้งอย่างไรรวมไปถึงเด็กที่เป็นผู้กระทำด้วยค่ะเด็กที่แกล้งด้วยค่ะจากคุณวรพัฒน์ค่ะ
อันดับแรกคือเราต้องรู้จักลูกของเราดีพอ
ค่ะ
เด็กของเราดีพอมันไม่มีวิธีการสอนสำเร็จว่าต้องสอนแบบนี้หรอก แต่ถ้าเด็กลูกเรามี character แบบนี้นิสัยแบบนี้อ่อนโยนแบบนี้นุ่มนวลแบบนี้ เราก็ต้องทำให้เขา คือสอดคล้องอะค่ะสมมุติลูกเราแบบนุ่มนิ่มอะเราสู้เขาสิลูกชกมันกลับไปเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการคุยลูกแบบนี้ลูกคิดยังไงผมยอมครับผมนู่นนี่นั่นต่อไปถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เรื่อยๆถ้าลูกยอมเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นแต่ลองช่วยกันคิดซิช่วยกันหาคำตอบ
นึกออกค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีสำเร็จรูปไม่มีมีแต่ว่าเรารู้จักลูกเราดีพอพอเรารู้จักลูกเราดีพอเรารู้แล้วว่าวัคซีนตัวนี้ลูกเราขาดอยู่ เราก็มีหน้าที่ฉีดให้มันตรงจุด ให้มันแบบเป็นธรรมชาติให้มันแบบ
ค่ะ
มันปฏิบัติได้จริง ลูกฟังแล้วใช่มีความสอดคล้องไม่แนะนำอะไรในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ไม่ถูกจริตกับลูกของตัวเองอะค่ะฉะนั้นคำถามนี้ครูตอบให้คุณพ่อไม่ได้แต่ครูอยากบอกว่ากลับไปดูลูกของเราให้ดีใส่ใจใกล้ชิดขอให้เราทำหน้าที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกอะไม่ว่าจะมีเรื่องดีหรือร้ายอะเขาจะคิดถึงเราคนแรก เรื่องดีก็มาบอกพ่อเรื่องแย่ที่สุดก็มาบอกพ่อทำตรงนั้นให้ได้แล้วทุกอย่างแก้ได้หมด อันนั้นเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดของการเป็นพ่อแม่ในวันนี้นะคะคือทำไงก็ได้ข้างลูกนาทีที่ลูกเจอเรื่องไม่ว่าจะดีหรือร้ายอะค่ะเขาต้องการใครสักคนบางทีคำตอบมันมีอยู่แล้วเขาแก้ปัญหาได้เองแต่เขาต้องการถ่ายไอ้น้ำดำๆที่มันขุ่นมัวในใจอะจากแก้วเขาเนี่ยมาใส่แก้วใครที่มันว่างๆที่ไม่ต้องตัดสินไม่ต้องบอกว่าทำอย่างนั้นสิอย่างนู้นสิไม่ต้องถ่ายมาพ่อทำหน้าที่เป็นแก้วว่างๆลอยความขุ่นมัวจากแก้วของลูกลงไปสู่แก้วตัวเองให้ได้ แล้วเมื่อแก้วลูกมันว่างปราศจากน้ำดำๆแล้วอ่ะเขามีคำตอบในเรื่องราวต่างๆในบริบทของเขาเองค่ะจริงๆเด็กวันนี้ไม่ได้โง่นะเด็กส่วนใหญ่ฉลาดนะคะอย่าไปคิดว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนวันนี้อาจจะ <laughs> น้ำร้อนอาจไม่ใช่แล้วเนาะ
ค่ะ
น้ำร้อนแบบโบราณอาจจะไม่ใช่น้ำร้อนสำหรับวันนี้แล้วนะคะค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ ครูแบงค์ค่ะมาอีกแล้วค่ะ <laughs> สำหรับ จากคุณสุทธิชัยนะคะถามว่า ครอบครัวเด็กพิเศษเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยทำให้ต้องส่งเด็กเข้าสู่โรงเรียนร่วมส่งผลต่อประโยชน์สูงสุดในการเรียนรู้อะค่ะอยากให้อาจารย์แนะนำแบบโรงเรียนหรือว่าแหล่งทุน
เอาจริงๆเลยนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะเด็กปกติไอ้เด็กพิการนะที่ครอบครัวรายได้น้อยคือเด็กปกติเราก็มีนะครับคือในครอบครัวต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันมีทั้งจนแล้วก็รวยทั้งเด็กปกติแล้วก็เด็กพิเศษอันนี้มันเป็นข้อมูลที่จะมาตัดสินไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของโรงเรียนเนี่ยครับเนื่องจากว่ารัฐบาลเราเนี่ยจัดโรงเรียนเฉพาะทางไว้ให้ตั้งแต่แรกเกิดจนครบความพิการก็คือที่ศูนย์การศึกษาพิเศษก่อนในช่วง
ค่ะ
early intervention ใช่ไหมครับช่วงแรกๆก่อนแล้วก็ส่งต่อเข้าโรงเรียนเช่นโรงเรียนสติปัญญาโรงเรียนศรีสังวาลก็จะเป็นโรงเรียนเรื่องของวีลแชร์ถูกไหมครับด้านการเคลื่อนไหวถ้าโรงเรียนโสตก็จะเป็นเด็กหูหนวกโรงเรียนสอนคนตาบอดก็สอนคนตาบอดเลยทีเนี้ยในโรงเรียนกลุ่มเหล่านี้ครับก็จะเป็นโรงเรียนเฉพาะทางก็คือเฉพาะความพิการเลยที่ส่งลูกๆเข้าไปโดยที่รัฐเนี่ยจัดการศึกษาในภาคบังคับอยู่แล้วทีนี้จะมีบางโรงเรียนเท่านั้น ที่จะจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมหรือเรียนรวมทีนี้ครับก็อยู่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครอันนี้เราพูดเลยว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรงเรียนนะครับ มองว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ผู้ปกครองก่อนอันดับแรกว่าเรามีความพร้อมแค่ไหน ถ้าเราบอกว่าเรามีความพร้อมที่จะส่งให้ลูกเข้าไปเรียนรวมแล้วเราพร้อมที่จะเหนื่อยคือไปรับกลับทุกวันนะแล้วเราจะมาปรับพฤติกรรมเองนะเราดูแลเขาได้อันเนี้ยก็แนะนำให้ไปอยู่โรงเรียนเรียนร่วมหรือเรียนรวมที่จัดการศึกษาแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่มีความพร้อมในโรงเรียนการศึกษาพิเศษนะครับก็จะมีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนประจำกินนอนอยู่แต่สิ่งเหล่านั้นที่จะบอกผู้ปกครองเลยก็คือว่าอย่าทิ้งเขาอย่าทำให้เขารู้สึกเคว้งหรือความรักจากครอบครัวเนี่ยหายไปพยายามหมั่นเข้าไปพบหรือไปเจอเขาบ่อยๆแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกคือสอบถามพูดคุยอยู่เรื่อยๆถึงแม้วันนั้นเราจะไม่สามารถสื่อภาษามือได้หรือไม่สามารถพูดคุยกับเขาได้ก็พยายามใช้ความรักการไปเยี่ยมหรือการกระทำแทน ถ้าเราไปทิ้งเขาเทอมหนึ่งไปรับครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มห่างหายไปเพราะว่าลูกเราเนี่ยต้องไปอยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่อนุบาลแล้ว
ค่ะ
12 ปีเนี่ยถ้านับได้ก็คือจะกลับบ้านก็คือเทอมละครั้ง2ครั้งอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นใน12 ปีกลับบ้านได้ไม่กี่ครั้งนั้นความรักก็จะขาดหายไปแล้วก็ในเรื่องของแหล่งทุนจริงๆเงินทุนเนี่ยครับมีเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นสมาคมหรือมูลนิธิหรือโรงเรียนการศึกษาพิเศษเนี่ยมีทุนอยู่แล้วซึ่งถ้าลูกเราไปเรียนแต่อนุบาลเนี่ยทุกอย่างเนี่ยฟรีหมดตั้งแต่ก้าวเข้าไปสมัครไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอาหารที่หลับที่นอนเนี่ยก็สิทธิเราเนี่ยให้มา overload มากกว่าเด็กปกติ ยิ่งถ้าเป็นเด็กบกพร่องทางด้านสติปัญญาเนี่ยมีแม้กระทั่งเครื่องซักผ้าพี่เลี้ยงคนดูแลอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับทีนี้ก็สุดอยู่ที่ว่าเราอะดูแลลูกเราดีขนาดไหนสมมุติถ้าเราดูแลเขาดีเขาเป็นเด็กที่ฉลาดเก่งปรับตัวเข้ากับสังคมได้เรื่องทุนเนี่ยแบงค์มองว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงเลย เด็กพิการเนี่ยมีสิทธิ์ไปถึงอเมริกาก็มีไปจบมยังไม่จบม.6 นะฮะก็ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาก็มี เด็กหูหนวกเนี่ยครับไปอยู่อเมริกาเป็นปีเลยรัฐบาลก็ให้ทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยดูแลเขาเต็มที่ที่ขนาดไหนอย่าไปมองผลสำเร็จถึงเรื่องแหล่งทุนถึงเรื่องปัจจัยภายนอกอะครับอยากให้มองว่าสอนลูกเราให้เหมือนคนปกติให้มากที่สุดใช้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองให้ได้แล้วทุกอย่างมันจะเข้ามาเองแล้วก็พยายามคุยสื่อสาร ถ้าอย่าพยายามโทษตัวเองเด็กพิการไม่ใช่เวรกรรมคือถ้าพ่อแม่ไปโทษว่าเนี่ยมันเป็นเวรกรรมเราก็จะโทษเวรกรรมตลอดไปมองว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติทางวิทยาศาสตร์เรื่องของสภาพร่างกายของเราแล้วเรามาหาวิธีแก้ปัญหาอันนี้ไม่ว่ามันน่าจะเหมาะกว่าอาจจะตอบไม่ได้ตรงประเด็นแต่อยากให้ผู้ปกครองเปิดใจรับเขาเหมือนที่ครูเนี่ยเปิดใจที่จะดูแลเขาแล้วก็ คิดซะว่าลูกเราไม่ได้มีความบกพร่องอะไรพยายามผลักดันเขาในทุกๆอย่างแล้วก็พยายามคุยกับท่านอาจารย์คุยกับหมอคุยกับโรงเรียนทำความเข้าใจกับนักจิตวิทยาเนี่ยบ่อยๆเพื่อจะมาปรับแก้อย่างเงี้ยครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็หลังไมค์ช่วยบอกไว้หน่อยว่าพิการประเภทไหนจะได้ให้คำปรึกษา ได้อีกทีหนึ่งหรือแหล่งทุนไหนจะได้บอกเจาะจงได้เหมาะกว่าผ่านทางถ่ายทอดสดอย่างเงี้ยครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ ไม่ทราบว่ามีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ มีไหมคะ โอเคนะคะ จากการพูดคุยกันในวันนี้ค่ะอาจารย์เราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย ซึ่งหลักๆเลยก็คือมาจากครอบครัว ทุกคนบอกว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่ครอบครัวก็เป็นเรื่องจริง เริ่มจากครอบครัวจริงๆ การขัดเกลาเป็นสิ่งสำคัญมากในวันนี้นะคะ ไม่มีคำถามแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครมีคำถามเดี๋ยวทิ้งไว้ในไลฟ์ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวทางเราจะไปตอบให้นะคะ ในนามของตัวแทนนักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการศึกษาสำหรับบุคคลที่มีความต้องการพิเศษนะคะ วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดล ขอขอบพระคุณค่ะ ผู้ร่วมอภิปรายทั้ง3ท่านนะคะ อาจารย์สุภวุฒิพุทธขวัญค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิมลทิพย์มุสิกพันธ์ อาจารย์พันทิพย์ศิรภพธาดา และผู้เข้าร่วมสัมมนากับพวกเราในครั้งนี้นะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดค่ะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ รบกวนผู้เข้าร่วมสัมมนาค่ะ กรอกแบบประเมินการจัดทำการสัมมนาในครั้งนี้นะคะ เพื่อให้ผู้จัดทำค่ะได้มีข้อมูล เพื่อที่จะพัฒนาในการจัดสัมมนาในครั้งต่อไปค่ะ รวมทั้ง จะได้ตรวจสอบรายชื่อนะคะของท่านในการจัดส่งประกาศนียบัตรให้นะคะ ให้ทุกท่านส่งได้ภายในวันนี้นะคะ ก่อน 6 โมงเย็นค่ะ ประกาศนียบัตรจะจัดส่งให้ภายในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ